ครับนี่คือร่องรอยที่แต่งไปแล้ว นี่นะครับร่องรอยที่แต่งไปแล้วประมาณนี้ประมาณนี้ ครับเดี๋ยวผมก็จะมาแต่ง นี่ฮะร่องรอยแต่งไปแล้วแต่งออกเลยครับ เยอะ นี่ฮะประมาณนี้พอ นี่ก็แต่งอีกฮะ นี่นะครับถ้าเราไม่แต่งทิ้งไม่หรือไม่ตัดทิ้งเนี่ยมันเดี๋ยวเขาสู้ไม่ไหว เดี๋ยวเขาก็จะปล่อยกิ่งเองนะฮะประมาณนี้เขาก็จะปล่อยกิ่งเอง จัดเลยครับ อันนี้ก็ ตัดเลยครับไปถ่วงกันเปล่าๆครับเดี๋ยวโตขึ้นก็จะถ่วงกันเปล่าๆ เดี๋ยว แล้วก็ กิ่งนี้เดี๋ยวผมก็จะตัดออกเลยนะเอาแค่กิ่งนี้กิ่งเดียวพอ เอาเครื่องมือก่อน นี่ครับตัดออกเลยครับ เนี่ยไม่แต่งก็ไม่ได้ฮะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปอีกสัก1 ปี นะครับนี่ก็2กิ่งนะครับเดี๋ยวแต่งที่หลังเอากิ่งที่มัน กิ่งทับกิ่งซ้อนก่อนกิ่งที่ไม่โป่งก่อนนะครับ กิ่งนี้ออกเลยครับ เอากิ่งยื่นไปประมาณสัก40 องศาไว้นะครับ ดึกจักหน่อยครับ ทำเองถ่ายเอง นะฮะ แล้วนะ กิ่งนี้อีกนะ ประมาณนี้นะครับถ่ายเข้าประมาณนี้เดี๋ยวแต่งเสร็จแล้ว ผมก็จะมาถ่ายดูอีกรอบนึงนะครับนี่ต่ำๆเอาก่อนนะถ่ายก่อนถ่ายชมก่อนนะกิ่งต่ำ เอาให้กิ่งเดียวพอ เดี๋ยวช่วงไหนติดดอกติดลูกนะครับถ้า เรากลัวว่ากิ่งเรารับน้ำหนักไม่ไหวหรือกิ่งเราจะแห้งหรือกิ่งเราจะตายเพราะติดลูกเยอะ เราก็อย่าไว้เยอะนะครับประมาณนี้นะฮะเราอย่าไว้เยอะ แต่งออกได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายต่ำๆ ถ่ายต่ำๆถ่ายไปแล้วก็ ผมก็จะพากจะคุยให้ฟังไปด้วยนะครับ เริ่มจากกิ่งต่ำๆก่อน นี่ฮะนับเลยกี่กิ่งครับ 1 1 2 3 4 4กิ่ง ดอก เนี่ย 4กิ่ง นี่5กิ่งนะ5กิ่งกิ่งนี้ด้วย เอา ออกครับ ออก นี่ฮะแดด ช่วงนี้เลยครับ พอมีแสงฮะแดดก็จะส่งมา ช่วงฟ้าเปิดนะครับแดดก็จะส่งเข้ามาภายบริเวณ ต้นทุเรียนของเรา นี่แขนงนี้พอถึงอะพอถึงพอถ่าย ท่านผู้ชมชมได้อยู่นะ ออกเลยครับนี่ฮะ จะโล่งเลยนะครับ นี่เปิดแสงครับ นี่ เปิดแสงครับ นี่ฮะเปิดแสง เปิดแสง นี่ บ้านต้องมีประตูต้องมีหน้าต่างนะฮะต้นทุเรียนก็เหมือนกันนะครับ ต้องมีประตูต้องมีหน้าต่างให้เขานะครับ เปิดเพื่อให้อากาศนั้นถ่ายเทได้สะดวกนะครับก็จะทำให้ ผลดีหนึ่งนะครับ ลดการเกิดโรคนะครับลดการเกิดโรคไฟทอปธอร่า นะฮะหรือฟิวซาเรียมฟูซาเรียมหรือโรคต่างๆที่ จะเข้ามากำกายภายในสวนทุเรียนของเรานะครับ และการติดดอกติดผลการคายน้ำ นะการรับธาตุอาหารต่างๆที่เราไม่ว่าใส่ไปในดินหรือจะฉีดพ่นทางใบ ต้นไม้นั้นก็จะมีประสิทธิภาพในการแล้วก็แสงสร้างอาหารปรุงอาหารได้ดีนะครับ นี่ฮะ เห็นนะช่องลมนะแล้วก็ช่องแสง ได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาแต่งเสร็จแล้วนะฮะแต่งเสร็จแล้วผมจะมาถ่าย ทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมขอเก็บโทรศัพท์ก่อน คือตัดต้องเว้นช่องไฟไว้ แต่มันถี่เกิน เราต้องตัดมันออก กิ่ง นี้ เอากิ่งบนดี ดีกว่า เพราะว่ากิ่งมันเยอะไปนะครับ กิ่งก้างปลากิ่งสลับซับซ้อน ต้องเอาออกครับก่อนที่ทุเรียนเรา จะติดดอกติดผลนะครับ ออกก่อน ขาดไหมอ่ะเหลืออีกหน่อย ถึงอีก อีก อีก เดี๋ยวมีช่องหน้าต่างนะครับ ละใกล้แล้ว อีกครับ นะครับลงพอหรือยังเดี๋ยวดูสิ โอเคแล้วครับแค่นี้นะฮะประมาณนี้ โอเคครับ ครับนี่นะครับหลังที่ตัดแต่งเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผม นี่ครับหลังจากที่ ตัดแต่งเสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะ มีประตูมีหน้าต่างนะครับเวลามีลมพัดผ่านมานะ ทั้งเข้าทั้งออกนะฮะลมก็พัดผ่านไปได้ดีนะครับประมาณนี้ฮะประมาณนี้ นี่นะฮะ แล้วก็หวังผลที่จะเอาดอก ภายในปีนี้นะครับหวังผลจะติดลูกภายในปีหน้านะ วันนี้ครับวันที่1พฤศจิกายน2568นะครับวันนี้วันที่ผมมาถ่ายทำแล้วก็วันที่ผมมาตัดแต่งกิ่งแขนงด้วยนะครับ ก็เริ่มตัดแต่งมาตั้งแต่วันที่ 25-26 ตุลานะว่าเพิ่งได้เข้ามาทำเพิ่งได้เข้ามาบริหารส่วนนี้นะเลยมาตัดแต่งกิ่งแขนงก่อนครับ เนี่ย ครับนี่แหละร่องรอยของการที่เรามาตัดแต่งกิ่งแขนงภายในทรงพุ่ม จัดแต่งเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยฮะ ฝนตกด้วย นะฮะแต่ผมก็พยายาม จะเก็บภาพไปให้นะ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย ทุกๆต้นนะทุกต้นเลยนะครับ ที่ผมแต่งนะ ถ้ามีกิ่งสลับซับซ้อนนะหรือกิ่งต่ำนะกิ่งต่ำชี้ต่ำลงประมาณนี้ ผมก็จะมาตัดแต่งเพื่อให้โล่งให้โปร่งนะครับ ประมาณนี้เลย อีกกิ่งหนึ่ง ไม่หล่น หล่นแล้ว